ทำไมหลายประเทศถึงชอบปืนกลรุ่นนี้ และปืนกลรุ่นนี้แตกต่างกับปืนกลรุ่นอื่นๆอย่างไร มาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อว่า pp19 bizon นั่นเองนะครับ โดย pp19 bizon นะครับถูกออกแบบโดยนะครับลูกของชายที่ออกแบบ เอ เค นะครับ มีชื่อว่าวิกเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นบุตรของคนออกแบบ เอ เค และมีคุณเยฟเกนี่นะครับที่ออกแบบปืนดากูนอฟมาช่วยในการพัฒนาอีกด้วย จุดเด่นหลักๆนะครับที่ทำให้อาวุธรุ่นนี้แตกต่างจากอาวุธรุ่นอื่นๆนะครับก็คือบริเวณตลับแมกกาซีนนะครับ โดยตลับแมกกาซีนของอาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นทรงกระบอกนะครับ ที่สำคัญบริเวณพานท้ายของปืนเนี่ยสามารถพับได้นะครับทำให้มีขนาดเล็กพกพาง่ายไปยิ่งขึ้น ข้อดีก็คือตลับแมกกาซีนนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นที่ในการจับเวลายิงได้ทำให้การยิงเนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าหากเราดูบริเวณส่วนกลางของปืนเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ เอ เค ค่อนข้างมากเลยนะครับ โดยแมกกาซีนสามารถจุได้ถึง หกสิบสี่ นัด เรียกได้ว่ายิงได้สะใจเลยทีเดียว